ค้างกับสาวทุ่งเรลายครับ
ใคร ลืมคุณแม่ คนนั้น แล เต็มที่ เขา เจ้า เรื่องนี้ เรื่องเศรษฐี ลืมแม่ แม่ จะไม่คน เลี้ยว ลงหัว เมีย ลืมแม่ จิตใจคันแข็ง เปลี่ยนไป ใคร ลืมคุณแม่ คนนั้นแลแย่ เต็มทน รู้ใจ กี่คน แม่ยังทน เลี้ยงได้ ได้ดิบได้ แม่คนเดียวเลี้ยง ไม่ได้ ไม่เคยสนใจ มา แม่เหนื่อยจะตาย แม่ ทำหา กล้วยแขกน้ำตาตกอกแม่แทบแตก เลี้ยงลูกคนเล็ก พึ่งคนโต ลูกของอาน แต่กลับมามอง แม่ ไม่เห็น ใคร ลืมคุณแม่ คนนั้น และแย่ เมตตา ช่วยทำงานเลี้ยงลูกมา จนวาสนา สูงเด่น แม่ ยังยากจนมาช่วยคน ลำเค็ญ กลับมา แม่เมื่อตอนเป็นดีฝ่ามาเห็น ตอนตาย
น้ำค้างครับ
สงสัยแขกจะมา ต้อนรับก่อนดีกว่า แม่จ๋า
มึงเล่นไงก็จบไปแล้ว
คุณน้า คุณน้ามางานศพเหรอ คุณน้าจ๋า น้ำค้าง จำฉันได้
เดี๋ยว มันเป็นใครเก้าเข้าใกล้ฉัน นี่แต่งตัวประเภทเนี้ยเหรอสภาพเนี้ยเหรอ ฮะ
ฉันเองน้ำค้างฉันกลับมาบ้าน ฉันกลับมาหาแม่ฉันมาหาพี่ชายฉัน
ไหนบอกว่ามีผัวรวยไงแล้วสภาพอย่างแกเนี่ยไม่น่าใช่ที่มีผัวรวยแต่งตัวอะเหมือนยาจกชัดๆไม่ได้ขอทาน
เฮ้ย
ดูสินุ่งเสื้อผ้าน่ะ
ไอ้คุณ
ก็เก่าเก่า
ไอ้คุณสบายใจหน้าบ้านมึง
นี่เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่เนี่ย
เดี๋ยว
แกก็แต่งตัวดีแล้วทำไมไปกรุงเทพอะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะไม่น่ากลับมาเลยกลับมาทำไมฮะไม่มีใครต้อนรับแกนะรู้หรือเปล่า
สมควร สมควร เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย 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 สมควร
อีคนทำอะไรเนี่ย
โอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไป
เห็นกำลังอารมณ์ร้อนเดี๋ยวพี่เอาคืน
อุตส่าห์สวยนะเนี่ย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อีควรมันไปทะเลาะกับแม่ค้าขายของเนี่ย
เอามา มันไม่มันไม่เข้าเลย
เลยไม่สวยเลย
พี่ขอโทษ
ก็ผูกคอตายไปเลย
เป็นอะไร
มาทำอะไรเนี่ย
นี่พี่วานให้คอยรับแขกแล้วมาโวยวายด่าแขกอย่างนี้ได้ยังไง
มันน่าโมโหไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ไปดูเอง
อะไรวะเนี่ยอารมณ์เสียแล้วอารมณ์เสียใส่พี่ทำไมอ่ะ
แต่อย่าลืมนะ อารมณ์เสีย
อะไร
จบงานป้าคอยเสร็จจะแต่งงานกับฉันเลยนะ
แต่งทำไมอ่ะ
อ่ะ ก็สัญญากันนะลูกหมูฉันนะ
อ้าว จำแล้วกู
ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกูกูไม่ได้รับปาก
เฮ้ยกูลืมไปเลยนะเนี่ย กูต้องแต่งกับถึงขั้วเหรอ
ขอบคุณที่ออกไป
เออไม่เป็นไรหรอกแต่งได้
ทำไม
แต่งไม่กี่เดือนเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ว้าย ยังอยู่อีกนาน
ล้อเล่น
เราเพิ่งจะหกสิบแปดเอง
แล้วสวยแล้วด้วยเนี่ย
พ่อมึงยังไม่ได้รับเงินเดือน
เดี๋ยวพี่รับแขกเอง
ไปรับเลย
ใจร้อนอ่ะโธ่ขอโทษด้วยครับพอดี น้องสาวผมคนใจร้อนแต่พูดจาไม่ดี สงสัยเห็นแต่งตัวไม่ดีไง ไม่เป็นไรนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะแต่เป็นคนบ้านไหนนะเนี่ย เห็นน้ำค้างครับ น้ำค้างตาปูด นุ่งผ้าถุงตูดปาก กลับมาแล้วหรือจ้า ค้างจ้า
เอ๊ะขาจ๋าขาจ๋า อีคนมันตกใจ
อะไรเนี่ย
แต่งงานเลยนะ
เฮ้ยมึงกูฝากดูแม่แก่ให้หน่อยดิ
แม่ยาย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 นั่งนี่มายาย
ยายชอบ
ยายมานั่งเพื่อนอยู่ข้างล่างหลับไปแล้วเด้อเฮ้ยเมียมึงหลับ
น้ำค้างตาปูดนุ่งผ้าถุงตูดปะกลับมาแล้วหรือจ้า ข้างจาน เห็น น้ำนองเต็มหน้า ที่ปวดอุรา สิ้นสูญ เป็นน้ำกลั่น หรือน้ำกรด จึงกลับมาหมด สกุล แม่ น้ำตาล ตุ้ม แก้ว เขาชิงเจ้า แล้ว พี่ก็ขอ รักมัน ถึง จะเหลือแด ผ่านคนทิ้งมานานแสนนาน พี่ก็ยังต้องการ เพราะรักรสหวาน น้ำตาลก้น แก้ว
โอบกอดน้ำค้างครับ สาวที่ขุนนั้นหลงรักอยู่นาน ใฝ่ฝันว่าจะร่วมเป็นคู่ชีวิตด้วยครับ
พี่คุณ เรื่องที่แล้วมาฉันขอโทษพี่นะ
อย่าร้องไห้ ไม่เป็นไรหรอกครับ สำหรับไอ้คนพวกนี้มันให้อภัยน้ำค้างได้เสมอนะ รู้ไหมว่า ทำไมเจ้ากลับมาตอนนี้ เจ้ากลับมาสายไปรู้ไหม
สายอะไรกันล่ะพี่พี่พูดอะไรกันล่ะจ้าฉันไม่เข้าใจเลย
ฟังนะ
พี่มีอะไร
เจ้ากลับมาเพราะอะไร
ฉันก็ต้องกลับมาหาแม่ฉันนะสิพี่
แต่ทำไมเจ้ากลับมาช้าไป ฟังนะ เจ้ากลับมาหาแม่ แต่ถ้าเจ้าเจอแต่แม่ ที่ไร้วิญญาณนะคะ ต้องคอย ตอมใจ ต้องคอยตายแล้วน้ำค้าง อย่าอย่าขึ้นไปอย่า อย่าขึ้นไป อย่า
อีกครั้ง
พี่
ไม่รู้เรื่อง
บอก
ไม่ร้องเลย นี่อีคุณนายน้อย น้อยอีคุณน้อยได้คงกลับมาเมื่อใดอีตอแหล หากมึงพูดไม่ดีอาบอกไม่มีแม่นี่มึงไม่เคยแค่คำใคร อีต้องชั่ว อาพระดีผู้อุปการีแล้วมึงอย่าลืม แม่คอยบอกสายตามศึกนี่มึงจะลืมมันได้ อย่าเอาเยี่ยงอย่างอีข้าน้องผม มัวสุขพี่ลมเมืองกรุง ของที่อยู่ รอมึงอยู่ เขาต้องอดสู้มองไป เฮ้ยถามมันหน่อยมึงตอบไม่แน่นี่มึงเลิกตอแหล เมื่อไหร่
ใจเย็นนะพี่คำ
ตลอดเลือนลาง ที่เขาไม่รัก น้ำตา ล่วงไหล ไม่รักไม่เลี้ยวแล ขอกราบแม่ ก่อนตาย
อย่าคิดมากราบแม่ ไอ้สายพี่ครับ
บอกพี่คำ ฟังคำไข่ อย่าไป ผลักไส ด่าซ้ำอย่าไป ผลักไส ด่าซ้ำถึงน้ำค้างเป็นแดงมีด่างดำใส่ตะกร้า ล้างน้ำก็ได้ คนอื่นไม่เอาเพราะอาย ให้ตายสิเอา ยกให้คุณ คุณเอา ไม่
โธ่
อาย
มึงจะเกลียดแล้วเนี่ย
ไม่รักสมควร เอาไปเป็นคู่
โอ้ วินางเอก
แล้วมาหลอกขายหมู ทำไม
โอ้
พวกมึงไม่เกี่ยว
ใจเมันได้
ระหว่างกูกับมัน
ใจเย็นพี่
ผู้ใหญ่ชัด
ยังไงก็พี่น้องกันใจเย็น
ไหนล่ะ
มันเพิ่งได้โอกาสปล่อยมันก่อนปล่อย
ไหนละกุ้งลอยหอยหลอดที่มึงอยากจะแดกกันไหน
ปล่อยมัน
ไหน
นานๆมันได้
เฮ้ย
กูคิดว่ามึง มึงทำให้แม่แม่กูออกจากบ้าน แต่กูคิดว่ามึงจะดูแลแม่ได้ มึงกลับหนีแม่ไหม
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพี่ครับพี่ครับใจเย็นโอ้
ทำเลยอะ
ใจเย็นโถพี่ครับ
ไม่เกี่ยว ผมจะจัดการมันเอง
เป็น
ลงไป
เป็นไงวะโอ๊ย ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าทำเราหกน้ำค้างจะเป็นผู้หญิงขอให้พี่ใจเย็น ใจเย็นสิ
มึงไม่ต้องข้ามอย่าจัดการมัน
หมาให้โอ้ จะสงสารเขาห้ามเขาสิห้ามเขา
ตัว น้อง
โอ้โตโตพี่ขอให้พี่อย่าทำเขาสิมาสิ มา ใครนั่นเลยถ้าใครทำน้ำค้างแล้วเราจะได้เห็นดิ
ตาย
ถ้าใครทำเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตาย
ตาย ตาย
ตาย
ตาย ไอคนที่ตายเลยอีขาง
ไม่ลืมเลยโอ้โห
ไม่มีใครทำหรอกมึง
ลืมห่วงห่วงน้ำค้างลืมเลย
นั่งซะสะโพกยุบเลยมึง
โอ้ขอโทษเห็นเห็นมันใหญ่ดีไง
เอาศพแม่กูใส่ลง มึงอยากกลับศพแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
พี่จ๋า
ใจเย็นเฮ้ยช่วยเก็บเอาศพป้าคอยไปวัดก่อนเลยสองตัว
ช่วยพี่ ช่วยขน
ไอ้สองตัว
มึงฟังกูให้ดีนะ ก่อนที่แม่จะสิ้นลมหายใจให้กูดูแลมึง แต่กูคงดูแลมึงไม่ได้ ขนาดผู้เป็นแม่เลี้ยงเรามาทั้งสองคน มึงจะทำกับแม่อย่างนี้
เก็บศพป้าคอยก่อนแล้ว
เอาสิ
เก็บศพป้าคอยก่อน
มึงมีข้อแลกเปลี่ยนกูหรือเปล่าไอ้ค้าง
พี่จ๋า จะให้ฉันทำอะไรก็ได้ ยังไงขอให้ฉันกราบศพแม่เถอะนะพี่นะ
กูจะให้มึงกราบศพแม่ เดี๋ยวเอาไปใส่โลงเลยไอ้ชิบหายแม่กูไปแล้ว ฟังกูให้ดีนะ กูจะให้มึงกราบศพแม่ และสิ่งที่กูขอมึง กูขอตัดหัวมึง เอาเลือดมึงไปลดลงศพแม่
เฮ้ย ใจเย็น พี่ค้างเอาจริงเนี่ย
เฮ้ยมึงตบหัว
มีด
ให้กูบัดคออีน้องหัวหมอ ลืมแม่
พี่ค้างใจเย็น
เจ็บใจบัดปวดพันละแปดมึงลืมแม่
เอาแน่เว้ย
เสียได้ เออที่ต้องชาไทยยาอย่าเอาน้องยาของผม ตัวสุขพิลมมาดึกแม่จิตใจแย่เหลือราย ใจระยำมึงน่าเหมือนมาแม่มึงมาเขายังดี หรือพระคุณ สุดทวีวันไหว
ใจเย็น ใจเย็นพี่
นาทีสุดท้าย มันมาถึง ชีวิตของมึงต้องหม่นหมองอาขาดความเป็นพี่ ระหว่างน้อง สุดจะมองอามองไป คุยใจเนื้อดา ให้สุดแรงไม่จะอ้วกแทงลูกพอที
ตัว อย่า
เลิกสักที พอที มันเป็นนาทีสุดท้าย
โอ้แม่จ๋า ขอ ลาก่อนนะจ๊ะ หวังว่า แฟนจะ ถูกใจ